ไม่ได้มองโทรศัพท์ เมื่อกี้จะแซวเลยนะ ฟังเพลงวาระสุดท้ายจบแล้วไงตอนนะ อย่าลืมอืม
สับตะไคร้สับตะไคร้
สับตะไคร้
ตัดสับยังไงวะฝนตก
สับตะไคร้
สับตะไคร้
แกไม่บริสุทธิ์ใช่ไหม อันนี้พวกเรากันเองนะคุยได้ มันมีคนอื่นเล่นไม่ได้
คนอื่น
แต่คนอื่นเขาคิดเยอะนะ
เดี๋ยวไปบอกรู้ได้ไงเอาไปจบตรงนี้
ไม่สนุกเหรอ
เอ้
เฮ้ยเก่งไง
ย
ทันทีที่ไบร์ทบอกว่าขอตัวกลับก่อนนะทุกคนวิ่งมาที่รถเลย
ไปสนุกไหม
เพราะว่าไบร์ทอะบอกให้พี่สับตะไคร้พี่เลยตามมา
ไป สนุกไหม
ตรงนี้ตรงนี้
หนาวไหม
แล้วทำไมรีบกลับอ่ะ
พรุ่งนี้อ่ะ
ก็เดี๋ยวมาดูอีกอ่ะ
พรุ่งนี้
อ๋อเดี๋ยวมาดูอีก
เออวันศุกร์ใช่ปะ
สวัสดีครับ
ดีแล้วเราไปที่กลับเร็ว
พวกพี่จะไป
พรุ่งนี้งานเช้า
จะไม่ตื่น
อ้วนเหมือนอ้วนขึ้น
นี่ไงพี่เรียนมีอะไรจะถามอ่ะ
หรอ
ถามว่าอะไรวะ
อ่ะถามเลย subscribe อ่ะ
โอ้โหพูดมาขนาดนี้ไม่ต้องถาม
สับตะไคร้กันหมดแล้ว
ฮะ
สับตะไคร้
ฟังเพลงวาระสุดท้ายจบไง ไบร์ทพูดว่าไงนะที่เดียวจะถาม
อย่าลืมมา subscribe
สุดท้ายที่เดียวบอกว่าสับตะไคร้ยังไงฝนตก
สับตะไคร้
เหนื่อยเหนื่อยเหรอเหรอ
ง่วงไหมเนี่ยง่วง
ไบข้างในคนเยอะไหม
เยอะนะ
หรอ
เต็มไหมอะไม่เต็ม
โอ้ก็เยอะอะเกือบเต็มอยู่แหละ
ก็เดี๋ยววันที่ไบร์ทมาดูอ่ะ
แต่ตื่นตาจริงว่ะ
มันเป็นยังไงมันเป็นแบบ
ไม่หลับเลยใช่ไหม
เว้ยเสียวอ่ะ
ต้องมาดูเอง
งานไม่เหมาะ
น่าดูเนอะสามพัน
งานไม่ไม่เหมาะพี่ตกใจไม่เอาเสียวๆไม่ชอบ
เออ
กลางๆครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูดิเดี๋ยวมาดูดีกว่าแต่ว่าสามร้อยหกสิบเจ็ดไม่ต้องไปดูนะ
ดูรอบดูกับศิลปินใช่ป่ะ ฮะดูกับศิลปิน
ไม่ไม่ไม่ดูสามหกเจ็ดดีกว่า
ตังค์มันหมดจากไอ้นี่แล้วไง
ง่วงเหรอ ตาจะปิดแล้ว
พี่ก็ง่วง
กลับบ้านก็รบกวนนอนนะกลับบ้านอ่ะ ลูกอ่ะน้องกลับบ้านแล้วก็ตื่น
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เช้า
ตาตื่น
โอ้ยเหนื่อยอ่ะวิ่งสี่คูณร้อยมาเลยอ่ะกลัวไม่ทันไป
ตื่นไม่รอดแน่เลยอ่ะ
ตื่นไม่รอดต้องรอดสิ
มีโทรให้มากี่โมง
โมงเช้า
ตั้งใจตื่นกี่โมง เดี๋ยวพี่โทรไปปลุกนะไม่ใช่ละ
ใส่เสื้อตัวนี้ถ่ายไปเลย ดูเหมือนอ้วน อะไรอ่ะ
ไม่ ก็ว่าน้องอ้วน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใส่แว่นไปโชว์เลยไหม
ฝนตกใส่แว่นแล้ว ใช่ปะ เสียงเข้าคลิปไอ้อ้อนไม่เอาว่าไม่ตัดเสียงอ้วน
มันไม่มีตัดเสียงอะดิ
ไปเถอะพรุ่งนี้น้องเช้า
อยากถ่ายกับน้องบ้างอะ
มา
ไปถ่ายสิ
เอาเสื้อมาให้น้อง
มาดิ